เฮ้ยไปแล้ว นั่นแล้วคริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่วันนี้เราอยู่กันใน1ใน4มหาวิหารเอกแห่งกรุงโรมในซีรีส์อิตาลีกันต่อไปนะครับและมหาวิหารหลังนี้ที่เรามาเจอมาพาพี่น้องมาเที่ยวชมด้วยกันเนี่ยนะครับก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นอาสนวิหารแห่งสังฆมณฑลโรมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนี่คือมหาวิหารยอห์นลาเตรันนั่นเองครับ จริงๆอันนี้ก็มีชื่อทางการจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า Archbasilica คืออัครมหาวิหารนะครับซึ่งพี่น้องติดตามได้ในรายการ Christ Life Talk นะเราเคยพูดถึงเรื่อง4มหาวิหารเอกที่มีการเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ที่เนี้ยก็เป็นจะบอกว่าเป็นมหาวิหารเอกในฐานะที่เป็นวัดประจำตำแหน่งหรือว่าวัดประจำอาสนะของพระอัครสังฆราชแห่งโรมนั่นก็คือสมเด็จพระสันตะปาปานั่นเองนะครับ
อะไรวัดพระคริสต์องค์ความรอด
อืม
Salvatori Salvation นะ Cristo Salvation อันนี้ Cristo Salvatore และในภายหลังจึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นสองนักบุญเลยก็คือยอห์นบัพติสต์และยอห์น Evangelization ก็คือยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสาร สังเกตดูด้านบนนะ มีพระเยซูอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับพระเยซูองค์ความรอด ด้านซ้ายจะเป็นรูปนักบุญยอห์นบัพติสต์และด้านขวาจะเป็นรูปนักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสาร
ที่อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ยอห์นอัครสาวกใช่สองฝั่งเลย
แล้วบนยอมไม่ใช่สีกางเขนโอเค
ถึงเขนแล้วฝั่งนี้เป็นยอห์นอัครสาวก
ยอนอัครสาวกโอเค
ใช่ มีเก้าอี้ ของพระสันตะปาปาอยู่เก้าอี้ประจำตำแหน่ง
เหมือนกับ ที่
ใช่อยู่ข้างใน
อาสนะ
วัดนู้น
นี่เลย อยู่ที่นี่ครับอาสนะ
นี่อันนี้
และอันวัดนู้นที่เราดูมาเป็นเก้าอี้สันตะปาปาที่
อ๋อคือเมื่อพระองค์ไปทำไป
อ๋อ
ประกอบพิธีแต่
ไปนี้
ที่คือเก้าอี้ในฐานะที่เมื่อวันที่พระองค์รับตำแหน่งพระสันตะปาปาครับอีกวันหนึ่งพระองค์มาทำถวายมิสซาที่นี่แล้วก็ทำพิธีขึ้นบัลลังก์ในฐานะที่พระองค์เป็น พระสังฆราชแห่งกรุงโรม
อ๋อ
คือพระสังฆราชแห่งกรุงโรมเนี่ยในโดยตำแหน่งก็คือเป็นหัวหน้าคณะพระสังฆราชทั่วโลกก็คือพระสันตะปาปานั่นเองครับนั่นแหละโดยตำแหน่งคือพระสังฆราชแห่งกรุงโรมคำว่าตำแหน่งพระสันตะปาปาเนี่ยก็คือพระสังฆราชคนหนึ่งครับที่เป็นหัวหน้าของบรรดาพระสังฆราชทั่วโลกจึงได้ชื่อว่าเป็นพระสันตะปาปาศีลบวชมี3ขั้นสังนุกรพระสงฆ์และก็สังฆราชเท่านั้นเองครับ
อ๋อโอเคแสดงว่าคือพระสังฆราชองค์หนึ่งแต่
พระสันตะปาปาก็คือพระสังฆราชองค์หนึ่ง เป็นพระสังฆราชองค์หนึ่งที่ได้รับ
ยกให้เป็นหัวหน้า
ยกให้เป็นหัวหน้าคณะพระสังฆราชทั่วโลกครับนั่นแหละประมาณนั้นในความหมายนั้น ของเมื่อกี้ที่เราไปยูเทิร์นรถครับก็คือสำนักงานของสังฆมณฑลโรม
ได้แล้ว ที่นี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นวัดแม่ของพระศาสนจักรทั่วโลกทั้งโลกเลยนะครับหรือจริงๆเขาคำภาษาละตินเนี่ยเขาแปลว่าเป็นวัดเป็นมารดาแห่งวัดทั่วทั้งจักรวาลเลยนะครับเพราะนี่คือศูนย์กลางของพระศาสนจักรคาทอลิกจริงๆนะครับเป็นอาสนวิหารแห่งกรุงโรมซึ่งมีอาสนะหรือว่าเก้าอี้ประจำตำแหน่งของสมเด็จพระสันตะปาปาในฐานะที่เป็นพระสังฆราชแห่งกรุงโรมอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ
ในสมัยโบราณนะครับบริเวณนี้เคยเป็นที่ดินของตระกูลลาเตรานีครับซึ่งเป็นตระกูลขุนนางโรมันที่มีอำนาจมากทีเดียวนะครับแต่ในปีคริสต์ศักราช 65 ครับก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นก็คือมีสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลเนี่ยถูกจักรพรรดิเนโรกล่าวหาว่าร่วมเป็นกบฏครับ ผลก็คือที่ดินทั้งหมดถูกยึดไปเลย และก็จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากอีกที่หนึ่งนะครับก็คือในปีคริสต์ศักราช
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดิน
313 ครับจักรพรรดิคอนสแตนตินได้ประกาศพระราชกฤษฎีกาแห่งมิลานนะครับหรือว่า Edict of Milan ซึ่งให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาคริสต์นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่คริสตชนสามารถนับถือศาสนาได้อย่างเปิดเผยโดยไม่ถูกข่มเหงแล้วจักรพรรดิคอนสแตนตินก็ได้มอบที่ดินลาเตรันนี้นะครับให้สมเด็จพระสันตะปาปาเพื่อสร้างวัดครับการก่อสร้างนี้เริ่มต้นตั้งแต่สมัยปี 313 ถึง 318 นะครับและก็แล้วเสร็จในสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาซิลเวสเตอร์ที่ 1 ในปีคริสต์ศักราช 324 ครับ นี่จึงถือว่าเป็นโบสถ์สาธารณะแห่งแรกของคริสตชนในกรุงโรมและเป็นมหาวิหารแห่งแรกในโลกตะวันตกเลยทีเดียวครับ
และบริเวณภายในของอาสนวิหารหรือว่าอัครมหาวิหารแห่งนี้นะครับพี่น้องจะเห็น รูปปั้นนะครับ 12 รูปใหญ่ๆเลยนะครับนี่ก็คือ 12 อัครสาวกของพระเยซูเจ้านั่นเองนะครับก็มีเนี่ยไล่ตั้งแต่ทาเดอัสมัทธิวนะครับไล่ไปก็คือครบทั้ง 12 องค์เลยครับตรงนี้แบบใหญ่โตสวยงามมากทีเดียวนะครับ
ในช่วงเวลาเริ่มแรกนะครับโบสถ์แห่งนี้ถูกอุทิศถวายแด่พระคริสตเจ้าผู้ช่วยให้รอดครับแต่ในศตวรรษที่ 9 นะครับสมเด็จพระสันตะปาปาเซอร์จิอุสที่ 3 ได้อุทิศถวายเพิ่มเติมแด่ท่านนักบุญยอห์นบัพติสต์และต่อมาในศตวรรษที่ 12 สมเด็จพระสันตะปาปารูชิอุสที่ 2 ก็ได้เพิ่มท่านนักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารเข้าไปด้วยทำให้เวลานี้นะครับโบสถ์แห่งนี้จึงเป็นอัครมหาวิหารอาสนวิหารแห่งพระคริสตเจ้าผู้ช่วยให้รอดและของนักบุญยอห์นบัพติสต์และนักบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารครับหรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าอัครมหาวิหารนักบุญยอห์นลาเตลันก็ได้นะครับแต่ว่าที่นี่ไม่ได้เป็นแค่โบสถ์เฉยๆนะครับเพราะตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 ถึงศตวรรษที่ 12 นี่คือที่พำนักและที่ทำงานหลักของสมเด็จพระสันตะปาปากว่า 1,000 ปีเลยทีเดียวครับ
ในมหาวิหารยอห์นลาเตรานเองนะครับก็จะมีวัดน้อยในส่วนต่างๆเนอะอย่างด้านหลังเมื่อสักครู่ที่พี่น้องเห็นภาพไปก็เป็น วัดน้อยนบุญฟรังซิสแห่งอัสซีซีนะครับมีรูปภาพบนเพดานฝาผนังเนี่ยที่เป็นจิตรกรรม ถ่ายทอดเรื่องราวของนักบุญฟรังซิสอัสซีซีที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าเฝ้าพระสันตะปาปาหรือว่ามีภาพที่แบบ ท่านถือเหมือนเป็นเสาค้ำยันพระศาสนจักรนั่นเองครับ
เชื่อว่าเป็นไม้กระดาน จากโต๊ะกินข้าวของพระเยซูเจ้า
โต๊ะกินข้าว
โอ้สั่งรูปนี้
ต้องดูฝั่งนู้นฝั่งนี้ปิด
ฝั่งนู้น
ต้องจะเข้าฝั่งนู้น
และอีกหนึ่งเกร็ดความรู้ที่สำคัญนะครับก็คือณอัครมหาวิหารแห่งนี้มีการเรียกประชุมสภาสังคายนาสากลที่สำคัญถึง5ครั้งทีเดียวครับใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับก็คือสภาสังคายนาลาเตรันครับ โดยครั้งแรกนะครับถูกเรียกขึ้นในปี 1123 เป็นการยืนยันข้อตกลงที่ห้ามผู้นำฝ่ายโลกมาแต่งตั้งบรรดาศาสนบริกรในพระศาสนจักรครับ ครั้งที่ 2 ในปี 1139 มีการประกาศว่าการแต่งงานของพระสงฆ์นักบวชเป็นโมฆะครับ ครั้งที่ 3 ในปี 1179 นะครับก็กำหนดให้มีเพียงพระคาร์ดินัลเท่านั้นที่มีสิทธิ์เลือกพระสันตะปาปาได้ ครั้งที่ 4 ก็กำหนดให้คริสตชนต้องรับพิธีศีลอภัยบาปอย่างน้อยปีละครั้ง และครั้งที่ 5 ในปี 1512 ก็มีความพยายามปฏิรูปพระศาสนจักรครับ
เดิมมหาวิหารหลังนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น ออฟฟิศหรือว่าเป็นสำนักงานเป็นที่พักเป็นพระราชวังของสมเด็จพระสันตะปาปานะครับที่พักอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยแหละครับแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งแผ่นดินไหวก็ดีทั้งเพลิงไหม้นะครับก็เลยทำให้ณเวลานั้นก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ที่มหาวิหารนักบุญเปโตรวาติกันแทนครับ
ใช่แล้วล่ะครับประวัติศาสตร์ของอัครมหาวิหารแห่งนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นเลยนะครับเพราะว่าเคยประสบภัยพิบัติหลายครั้งทีเดียวเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกในปี 455 นะครับถูกชาววาดันบุกปล้นสะดมครับและในปี 896 ก็ถูกทำลายโดยแผ่นดินไหวอีกจนกระทั่งในศตวรรษที่ 14 นะครับคือปี 1308 และปี 1360 เนี่ยเกิดเพลิงไหม้ถึง 2 ครั้งทีเดียวแต่ทุกครั้งที่โบสถ์ถูกทำลายนะครับก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยความมุ่งมั่นและความศรัทธานี่คือแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้นะครับที่อยู่ในใจของคริสตชนจนกระทั่งเมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จกลับจากเมืองอวินยงในฝรั่งเศสเมื่อปี 1377 นะครับท่านจึงตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นครรัฐวาติกันหรือก็คือบริเวณมหาวิหารนบุญเปโตรนั่นเองเพราะว่าพระราชวังลาเตรันในสมัยนั้นนี่อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมหาวิหารนบุญยอห์นลาเตรันยังคงเป็นมหาวิหารอย่างเป็นทางการของสมเด็จพระสันตะปาปา ในฐานะพระสังฆราชแห่งกรุงโรมจนถึงปัจจุบันครับ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นมหาวิหารแม่ของพระศาสนจักรคาทอลิกทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
ครับและนี่ก็เป็นหนึ่งใน 4 มหาวิหารเอกแห่งกรุงโรมนะครับทั้งโลกมีแค่ 4 มหาวิหารเท่านั้นนะครับพี่น้องอาจจะมีที่ฟิลิปปินส์ก็ดีหรือว่าถ้าเกิดใกล้บ้านเรามากที่สุดก็คือ รองมหาวิหารนบุญอันนานะครับที่ปีนังนะครับมาเลเซียที่ได้รับการยกย่องขึ้นเป็นรองมหาวิหารนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลทั่วโลกแล้วมีแค่กรุงโรม 4 มหาวิหารเอก ของทั้งโลกเลยนะครับ แล้ววันนี้คริสต์ออนทัวร์ก็ได้พาพี่น้องทุกท่านได้มาเยี่ยมชม แล้วก็มาขอพระพรจากพระเป็นเจ้าโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ 2025 ที่มหาวิหารทั้ง 4 นะครับในซีรีส์อิตาลีของคริสต์ออนทัวร์ในโอกาสนี้นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะได้รับความรู้นะครับทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์ของมหาวิหารเอง รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจเกร็ดความรู้ต่างๆ แล้วก็พาเยี่ยมชมความสวยงามโอ่อ่าสง่างามของมหาวิหารแห่งนี้ในโอกาสนี้ด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ทุกคลิปของคริสออนทัวร์รวมไปถึงคอนเทนต์ดีๆจากเครือข่ายคริสสร้างสรรค์ด้วยกันต่อไปนะครับ แล้วก็ Subscribe YouTube ช่องคริสออนทัวร์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากคริสออนทัวร์จากทีมคริสสร้างสรรค์ต่อไปนะครับ แล้วก็ซีรีส์อิตาลียังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมี EP ต่อๆไปให้พี่น้องได้เที่ยวชมความสวยงามของวัดต่างๆ ในอิตาลีกันต่อครับ อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้พ่อลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตัวใหญ่ดีจังเลย นกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่พิราบ อรูมีไร นกอรูมีไร
เรียกเป็นโกโกโก
ไม่ใช่ ไม่ใช่นกพิราบ จูจูไล่จับเลย ต้อนมันมาทางนี้ ต้อนมาทางนี้เร็วจูจูต้อนมาทางนี้